จะเกิดอะไรขึ้นถ้านางฟ้าผู้มีจิตใจดีงาม กลายเป็นนางปีศาจร้าย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Maleficent ภาคที่หนึ่ง หากใครพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วได้มีสองอาณาจักรที่เป็นอริกัน ว่ากันว่ามีแต่เพียงวีรบุรุษและจอมมารผู้ชั่วร้ายที่จะประสานความเป็นมิตรภาพด้วยกันได้ อาณาจักรแรกเป็นอาณาจักรมนุษย์ที่มีแต่ความชั่วร้ายและความหิวอำนาจ ส่วนอีกอาณาจักรหนึ่งนั้นเป็นอาณาจักรอันเงียบสงบ หรือเรียกกันว่าอาณาจักรมอนส์ แล้วในอาณาจักรนั้นก็มีนางฟ้าผู้งดงามตนหนึ่ง เธอมีนามว่า Maleficent วันหนึ่งเธอได้รับข่าวว่ามีโจรกำลังแอบขโมยอัญมณีที่ชายแดนของเมืองมัวสนะครับ เหล่าพลเมืองก็ได้มาบอกว่ามีมนุษย์อยู่ตรงถ้ำของชายแดนเมืองมัวส เธอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยบินไปเลย บินไปดูที่เกิดเหตุการณ์ พอเธอมาถึงเธอก็ได้รู้ว่าโจรที่ขโมยอัญมณีนั้นแอบอยู่ในถ้ำ เธอก็เลยเรียกให้เขาออกมา แต่โจรก็ไม่กล้าที่จะออกมาเพราะกลัวโดนทหารต้นไม้ฆ่า Maleficent เธอก็ได้บอกว่าเราไม่ฆ่าคนเพราะการขโมยหรอกนะ โจรคนนั้นก็เลยได้ปรากฏตัวออกมา Maleficent ก็เลยรู้ว่าเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง Maleficent ก็เลยบอกว่าให้คืนอัญมณีให้กับเธอ เขาก็เลยยอมคืนอัญมณีให้กับ Maleficent แล้วทั้งสองคนก็ได้แนะนำตัวกัน เด็กชายชื่อว่าสเตฟาน เมื่อแนะนำตัวกันเสร็จแล้วแต่พอจับมือปุ๊บ เธอก็เจ็บเพราะว่ามันเป็นโลหะ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดอ่อนของนางฟ้านะครับ เขาก็เลยได้ขอโทษแล้วก็โยนแหวนนั้นทิ้งไปเลย Maleficent ก็เลยประทับใจว่าสเตฟานนั้นสละแหวนเพื่อจะมาจับมือกับเธอ หลังจากนั้นไม่นานสเตฟานกับ Maleficent ก็ได้เป็นเพื่อนกัน นับวันผ่านไปสเตฟานกับ Maleficent ก็มีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากความเป็นเพื่อนก็กลายเป็นความรัก และในวันเกิดปีที่สิบแปดของ Maleficent สเตฟานก็ได้มอบของขวัญให้เธอคือการจูบว่ะแล้วตอนนี้นะครับ Maleficent เธอก็ได้กลายเป็นนางฟ้าที่สวยงดงามและแข็งแกร่งที่สุดในเมืองมัวสนะครับ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความโลภและอำนาจจึงดึงให้สเตฟานนั้นถอยห่างจาก Maleficent ไปเรื่อยๆ จนได้ทำให้สเตฟานนั้นไม่ค่อยมาหา Maleficent เธอก็สงสัยว่าทำไมสเตฟานจึงไม่มาหาเธอ ในเช้าวันถัดมา เธอก็ได้มองเห็นควันตรงนั้น เธอก็ได้รู้ทันทีว่าพวกมนุษย์นั้นยกกองทัพมาเพื่อจะมาโค่นล้มเมืองของเธอ ใช่แล้วครับ ราชาของอาณาจักรมนุษย์ก็ได้มาบุก Maleficent ก็เลยได้ไปต่อรองกับราชา แค่เพียงลำพังนะครับ Maleficent เธอก็ได้บอกว่าให้ถอนกำลังไป เพราะเธอไม่อยากทำสงครามกับพวกมนุษย์นะครับ แต่กษัตริย์นั้นก็ไม่ยอม ก็เลยต้องการต้องเกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับ ระหว่างสองอาณาจักร แต่อาณาจักรมนุษย์ก็แพ้ราบคาบไปเลยนะครับ Maleficent แค่ใช้ปีกพัดให้พวกมนุษย์กระเด็น ราชาก็เจียนตายเลยนะครับ พวกมนุษย์ก็เลยต้องถอยกำลังกลับไปที่อาณาจักรของตน วิ่งหนีกลับกระเจิงเลย พอถึงอาณาจักรนะครับ ฝ่าบาทก็ได้ล้มป่วย หนักจากอาการที่ไปสู้กับ Maleficent เมื่อตอนเช้า แล้วก็ได้มีหนึ่งในขุนนางของกษัตริย์ได้อาสาที่จะไปจัดการกับ Maleficent นะครับ เขาคนนั้นก็คือสเตฟานนะครับ แต่ตอนนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขามีความโลภอยู่ในใจที่ต้องการจะกลายเป็นราชา ฝ่าบาทก็ได้บอกว่าถ้าสเตฟานนั้นไปฆ่า Maleficent ได้ เขาจะยกตำแหน่งให้สเตฟานนั้นกลายเป็นกษัตริย์คนต่อไป พอได้ยินแบบนี้เขาก็เลยมุ่งหน้าไปเมืองมัวเพื่อไปพบกับ Maleficent นะครับ พอมาถึง Maleficent ก็ได้มาต้อนรับสเตฟานอย่างเป็นมิตรนะครับ เนื่องจากสเตฟานไม่ได้เจอ Maleficent มานาน เขาก็เลย Maleficent ก็เลยคิดถึงสเตฟานเป็นอย่างมากนะ แต่หารู้ไหมว่าเขากำลังจะวางยาให้ Maleficent สลบ และจัดการ Maleficent ให้ตาย ทันทีที่เขาหยิบมีดขึ้นมาจัดการ Maleficent นะครับ เขาก็รู้สึกว่าจะทำไม่ลง เพราะว่าความเป็นมิตรภาพกันมานานแล้วก็ทำไม่ลง เขาจึงจึงตัดปีกของนางแทนนะครับ เมื่อ Maleficent นั้นตื่นขึ้นมาแล้วเห็นปีกโดนตัดไป เธอก็ร้องไห้แบบเหมือนคนจะเจียนตายนะครับ เพราะว่าความเจ็บปวดของการโดนตัดปีก เหมือนเป็นแบบไม่ได้บินอีกแล้ว เธอก็หมดหวังมากๆ จากความเสียใจเธอก็ได้โกรธแค้นสเตฟานเป็นอย่างมาก พร้อมที่จะทำลายล้างอาณาจักรมนุษย์ ระหว่างทางเธอก็ได้ไปช่วยกับ เธอก็ได้ช่วยนกอีกาโดยการเสกให้นกอีกานั้นได้กลายเป็นคนขึ้นมา จึงทำให้นายพรานหรือนักล่าสัตว์เนี่ยได้กลัวจนวิ่งหนีออกไป Maleficent ก็เลยได้เข้าไปทักทาย แล้วก็ถามว่าอีกาตัวนั้นชื่อว่าอะไร อีกาตัวนั้นก็ได้ตอบว่าเขาชื่อว่าดิเอวลและเขาจะยอมเป็นทาสรับใช้นางไปจนชีวิต และทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทางร่วมกัน แล้วตอนนี้นะครับสเตฟานก็ได้ปีกของ Maleficent มาให้มอบให้ราชาเป็นที่เรียบร้อย ราชาก็เลยต้องยอมให้สเตฟานนั้นกลายเป็นกษัตริย์คนต่อไป Maleficent ก็ได้ส่งดิเอวลให้ไปสอดส่องที่อาณาจักรของราชานะครับ แล้วตอนนี้นะครับสเตฟานก็ได้กลายเป็นกษัตริย์เป็นที่เรียบร้อย พอ Maleficent รู้ว่าสเตฟานนั้นกลายเป็นกษัตริย์ เธอก็ได้โมโหจนระเบิดพลังออกมา เพราะว่าที่ตัดปีกออกไปทำเพื่ออยากให้เป็นราชา เธอก็ได้โมโหโกรธ แล้วก็กลับมาที่อาณาจักรเมืองมัวส แล้วก็ปกครองอาณาจักรอย่างด้านความมืดเลย Maleficent เธอก็ได้รู้ว่าวันนี้มีงานพิธีศีลจูบนะครับของการกำเนิดออโรราหรือธิดาองค์น้อยของอาณาจักรใหม่ ทั่วทุกมุมโลกก็ได้แห่กันเข้ามาอวยพรวันเกิดของธิดาองค์ใหม่ของอาณาจักรก็คือธิดาออโรรานะครับโอ้โหคนมางานเยอะมาก ซึ่งในงานนะครับ ก็ได้มีภูตนางฟ้าทั้งสามตนนั้นเข้ามาอวยพรด้วย ภูตนางฟ้าตนแรกเธอก็อวยพรเรื่องความสวยงามนะครับ ส่วนภูตนางฟ้าตนที่สองอวยพรอวยพรด้วยความสุขนะครับ ส่วนตนที่สามเธอกำลังจะอวยพรแต่ก็ได้มีลมกรรโชกแรงเข้ามามากๆทำให้ไม่ได้อวยพรเลย ทุกคนก็แตกตื่นว่าทำไมลมแรงขนาดนี้ใช่แล้วครับ มันก็เป็นฝีมือของ Maleficent เธอนั้นเปลี่ยน costume ใหม่ เปลี่ยนชุดใหม่ไปเลย กลายเป็นสีดำทั้งตัวนะครับ เมื่อสเตฟานเห็นก็ตกใจมากทำไมเปลี่ยนแปรเปลี่ยนขนาดนี้ เธอก็เข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตรนะครับ เธอก็ได้มาบอกด้วยว่าวันนี้เธอจะมาให้พรลูกสาวของสเตฟาน เธอนั้นให้พรว่าจงฟังให้ดีพวกเจ้าทุกคน เจ้าหญิงน้อยจะเติบใหญ่อย่างสง่างามและเป็นที่รัก เธอได้หันไปมองเห็นรถปั่นด้ายนะครับ เธอก็ได้พูดต่อว่าแต่ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะอัสดงในวันเกิดปีที่สิบหกของนาง นิ้วของนางจะถูกทิ่มแทงโดยเข็มปั่นด้าย และนิทราอย่างคนตาย ราชาสเตฟานก็ได้คุกเข่าลงขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะ Maleficent เมื่อ Maleficent เห็นอย่างนั้นก็เลยพูดต่อว่า เจ้าหญิงจะตื่นจากการนิทราด้วยจุมพิตจากรักแท้เท่านั้น แล้วนางก็ได้สาปเลย แล้ว Maleficent ก็ได้หายตัวไปแวบเลย นางมีความสะใจและมีความสุขมากที่ได้ทำแบบนั้น ราชาสเตฟานก็ได้โกรธแค้นมาก แล้วก็สั่งทหารไปจัดการเมืองมัวสเลย แต่ Maleficent ก็ได้ใช้ใช้หนามแห่งเถาวัลย์เพื่อปกป้องเมืองมัวส แล้วก็ทำลายพวกทหารไปหมด ส่วนราชาสเตฟานก็ได้เผาเครื่องปั่นด้ายทั้งหมดในอาณาจักร เพื่อไม่ให้โดนคำสาปให้ได้ และราชาสเตฟานก็ยังส่งออโรราให้กับภูตนางฟ้าทั้งสามไปดูแล และออกจากเมืองไปที่กันดารในป่า แต่พอนางฟ้าทั้งสามเข้ามาอยู่ก็เลี้ยงเด็กไม่เป็นเลย ติเวเอวอลก็เฝ้ามองดูอยู่ห่างๆ ออโรราก็ได้ร้องไห้ออกมาเสียงดังมากจนทำให้ Maleficent นั้นปวดหัว Maleficent เธอก็ได้แอบมาดูออโรรานะครับ ออโรราก็ยิ้มให้ Maleficent อย่างเป็นมิตรนะครับ แต่ Maleficent นั้นแยกเขี้ยวให้ แต่ออโรราไม่กลัวเลยแถมยิ้มอีก Maleficent เธอก็ได้บอกว่ายายอัปรักษ์ แล้วเธอก็ได้จากไป แต่ละวันของนางฟ้าทั้งสามนะครับ ออโรราก็ร้องไห้ไม่เป็นท่าเพราะว่านางฟ้าทั้งสามเลี้ยง เด็กไม่ค่อยเป็น จึงทำให้ตอนกลางคืนนั้นดีเอวลต้องเอาอาหารมาให้ ออโรรานะครับ นี่ก็ต้องมาช่วยเลี้ยงแทนนะเพราะว่านางฟ้าทั้งสามเนี่ยเลี้ยงไม่เป็นเลย ในบ่ายของวันหนึ่ง ภูตนางฟ้าทั้งสามตนนะมาเล่นบอร์ดเกมกันในบ้าน แต่ก็โดน Maleficent แกล้งไม่เป็นท่า เรียกฝนลงมาตกใส่ ตอนแรกพวกเธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่าโดนเล่นใหญ่ไปหน่อยทำให้ทุกคนต้องออกจากบ้านเลย Maleficent สะใจแล้วก็สนุกมากด้วย ยิ้มหวานแบบนี้เลย ตัดภาพมาที่สเตฟานนะครับ สเตฟานก็เรียกทหารทุกคนมาจัดการ Maleficent ให้ได้ไปตามล่า พวกทหารนั้นก็ได้โยนหินไฟไปปาใส่กำแพงหนามนะครับ แต่ว่าด้วยพลังอำนาจของ Maleficent ทำให้ พวกหนามน่ะ จัดการกองทัพทหารทั้งหมดไปเลย ทุกคนไม่มีชีวิตเลย ตายหมด ทำให้สเตฟานนั้นคลั่งและโมโหหนักมากๆ บ่ายวันหนึ่งที่ ภูตนางฟ้าทั้งสามมาปิกนิก พวกเธอก็ไม่ได้สนใจออโรราสักหน่อยนะ แค่จะมากินขนมแล้วก็นอนเล่น ทุกทุกคนทะเลาะกันเองทำทำให้ ไม่มีใครดูออโรราออโรราก็วิ่งเล่นซนจนเกือบตกหน้าผาเนี่ยทำให้ Maleficent ต้องช่วยชีวิตออโรราไว้อีกครั้งหนึ่ง เกือบไปแล้วไหมล่ะ และมีอีกวันหนึ่งที่ Maleficent ได้มาเจอกับออโรรา ที่ออโรราร่าเริงมากแล้วยิ้มมาให้เลย ถึงแม้ Maleficent จะไม่ค่อยสนใจออโรราเท่าไหร่ แต่ออโรรานั้นเดินมากอด Maleficent ทำให้ Maleficent นั้นเอ็นดูเธอมาก ผ่านมาหลายปีออโรราก็ได้เติบโตอย่างสวยสดงดงามและน่ารัก เธอก็ได้สนิทกับดิเอโวมาก เธอก็ยังเฝ้ามองปราสาทอยู่ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมไม่ได้อยู่ปราสาท จนเธออายุครบ สิบหก ปี กลายเป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงามเหมือนที่ Maleficent เคยบอก ในวันหนึ่งที่ออโรรากำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เธอก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเธอถูกขังไว้อยู่ในกำแพงหนามนี่ ไม่ได้ออกไปสู่โลกข้างนอก เธอสงสัยได้ไม่นานพวกทหาร ของสเตฟานก็ได้เข้ามาบุกเข้ามาจะมาหวังตัวจะจัดการออโรรา ทำให้ Maleficent ต้องใช้พลังของเธอจัดการพวกทหารทั้งหมด ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเธอก็ได้พาออโรราเข้าเมืองมัวส โดยที่ทำให้ออโรราต้องหลับไปก่อน เพราะไม่อยากให้รู้ความลับในเมืองมัวส พอเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก เธอก็มีความสุขมากที่ได้เข้ามาในเมืองมัวที่เธอต้องการแล้ว เธอก็ได้คุยกับ Maleficent ไปสักพัก ออโรราเธอก็ได้พบกับ Maleficent นะครับ เธอก็ยังจำ Maleficent ได้เพราะว่า Maleficent นั้นเลี้ยงเธอตั้งแต่เด็กๆ แล้วออโรราก็ได้ทักทายดิเอโวในร่างคนด้วย ในตอนที่ออโรร่ากำลังจะเข้ามากอด Maleficent นะครับเขา Maleficent ก็เลยทำให้ออโรร่าหลับ แล้วก็พาเธอไปนอน ถัดมาในฝั่งของสเตฟานบ้างครับ สเตฟานนั้นป่วยจากความเครียดนะครับทรุดโทรมเลย แม้ขุนนางบางคนมาบอกว่าเมียของท่านนั้นป่วย แต่สเตฟานก็ไม่สนใจคับแค้นอยู่กับ Maleficent เขาเก็บตัวในห้องไปหลายอาทิตย์ ในคืนคืนหนึ่ง พวกเธอก็ได้เล่นปาโคลนกันนะครับ ก็เป็นคืนที่ออร่ามีความสุขมากนะครับ ด้วยความผูกพันนี้ Maleficent ก็เลยอยากจะถอนคำสาปที่เคยร่ายไว้กับออโรรานะครับ แต่พลังคำสาปนั้นมันมากเหลือเกินจนทำให้ Maleficent นั้นไม่สามารถถอนคำสาปนั้นได้ ออโรรานั้นได้ถาม Maleficent ว่าทำไมท่านถึงไม่มีปีก Maleficent เธอจึงบอกว่าปีกนั้นถูกขโมยข้าบอกได้แค่นี้แหละ และ Maleficent เธอก็อนุญาตให้ออโรรานั้นอยู่ในเมืองมัวได้ ออโรราเธอก็ได้ดีใจมากนะครับ นางก็กำลังจะไปบอกป้าป้านางฟ้าของเธอนะครับว่าพรุ่งนี้จะไปอยู่เมืองมัวแล้ว ขณะนั้นเอง เธอก็ได้ไปพบกับเจ้าชาย รูปหนึ่ง เจ้าชายนั้นมีนามว่าเจ้าชายฟิลิป เขาได้มาถามทางไปปราสาทสเตฟานนะครับ ออโรราก็ตกใจและชี้ทางไป ทั้งสองนั้นรู้สึกสนใจกันนะ แล้วเจ้าชายก็ได้ขอตัวไปก่อนนะครับ ออโรราได้ถามไปว่าท่านจะกลับมาทางนี้หรือไม่ เจ้าชายเลยตอบว่าไม่มีสิ่งใดหยุดข้าได้หรอก ออโรราเลยได้บอกว่างั้นคงได้เจอกันอีก ดีเอวอลที่แอบดูอยู่ เขาก็บอกว่าเจ้าชายเป็นทางออก Maleficent เธอก็บอกว่าเจ้าไม่รู้หรอว่าคำสาปเนี่ยทำให้รักแท้ไม่มีอยู่จริงนะ พวกนางฟ้าก็ได้ประชุมกันว่าวันเกิดปีที่สิบหกของเธอเนี่ยจะมาในอีกหนึ่งวันข้างหน้านะ จะทำยังไงดี ออโรราก็ได้กลับมาหาพวกป้าๆของเธอนะ ก็ได้บอกว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เราพูดนางฟ้าป้าๆของเธอก็ตกใจเลย ก็บอกว่าข้าจะไม่ยอมทนให้สิ่งที่ทนมาสิบหกปี เสียมาในวันสุดท้าย พวกเราจะพาออโรราไปหาพ่อของเจ้า นั่นก็คือราชาสเตฟานนั่นเอง ออโรราก็ได้ถามว่าไหนพวกป้าบอกว่าพ่อแม่ของข้านั้นตายไปหมดแล้วไง พวกป้าๆก็เลยบอกว่ามีนางฟ้าใจร้ายตนหนึ่ง ได้ร่ายคำสาปใส่เจ้านะ เธอได้ยินแบบนี้ เธอก็เลยวิ่งออกมาตามหา Maleficent เลย เธอก็โกรธมากว่าทำไม Maleficent ไม่บอกเธอเรื่องคำสาป เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจที่ Maleficent หลอกเธอมาตั้งแต่เด็กๆ เธอจึงต้องหนีออกไปไปหาราชาสเตฟานที่ปราสาท เธอขี่ม้าไปพบราชาสเตฟาน เมื่อมาถึงพ่อของเธอก็ดูไม่สนใจเธอเลย แถมยังสั่งให้เธอออกไปอีก เมื่อเธอเข้ามาอยู่ในห้องของเธอในแบบ เพียงลำพังเธอก็รู้สึกได้ยินเสียงแปลกๆเรียกเธอ ซึ่งมันก็เป็นคำสาปนั่นเอง เธอก็ตามเสียงกระซิบนั้นไป ในฝั่งของ Maleficent ก็ได้พบกับเจ้าชายฟิลิป เธอนั้นก็เลยได้คุยกันเล็กน้อย แล้วเธอก็ได้ทำให้เจ้าชายฟิลิปนั้นหลับสลบไป เพื่อจะให้เจ้าชายฟิลิปนั้นเป็นตัวที่สามารถจุ่มพิษออโรราได้ Maleficent กับดีเอวอลก็ต้องรีบออกไปตามหาออโรราที่ปราสาทก่อนที่ตะวันจะลับฟ้าไปนะครับ ก็ต้องเร่งมือก่อนหน่อย ในฝั่งของออโรราเธอก็รู้สึกเจ็บนิ้วขึ้นมา แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ถี่ขึ้นอีก เธอนั้นค่อยๆลงไปห้องใต้ดินเรื่อยๆ แล้วก็พบกับประตูลับ แล้วเปิดเข้าไป มีคำสาปรอคอยเธออยู่ แล้วในห้องนั้นก็มีแต่เครื่องปั่นด้าย เธอค่อยๆเดินไปที่เครื่องปั่นด้ายช้าๆ และกำลังเอานิ้วไปจิ้มกับเข็มปั่นด้าย ในขณะเดียวกัน Maleficent ก็เร่งมือไปที่ปราสาทเหมือนกัน แต่ก็สายไปแล้ว เพราะว่าออโรรานั้นเอามือทิ่มเข้าไป โดนคำสาป Maleficent เมื่อรู้แบบนี้ ก็เสียใจเศร้าโศกมากๆ เธอหมดหวัง และเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ในส่วนของออโรรามีแม่บ้านคนหนึ่งมาพบเธอ แล้วก็พาเธอไปในห้อง ตัดมาที่ Maleficent ที่เดินทางมาถึงปราสาทของสเตฟานนะครับ Maleficent เธอก็ต้องผ่านอุปสรรคที่เป็นลวดหนามเหล็กที่เธอแพ้ไปอย่าง โอ้โห เฉียบมากครับ เมื่อ Maleficent เดินมาถึงห้องของออโรรา เธอก็พาเจ้าชายฟิลิปที่หลับอยู่มาพบออโรรา Maleficent ได้บอกเจ้าชายฟิลิปว่าแค่จูบออโรราก็พอ เหล่าภูตนางฟ้าก็บอกว่าจูบเลยจูบเลย ถึงแม้เจ้าชายจะจูบออโรราก็ตาม แต่เธอก็ไม่ตื่นอยู่ดี ทุกคนก็ต่างเสียใจมากๆ ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของแม่อย่าง Maleficent เธอก็เดินไปจูบหน้าผากของออโรราแบบหมดหวัง แต่ไม่นานออโรราก็ได้ฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ Maleficent นั้นดีใจมากจนน้ำตาไหล ในเวลาต่อมาก็มีทหารนายหนึ่งได้มารายงานกับสเตฟานว่า Maleficent นั้นบุกเข้ามาแล้ว ในทางของ Maleficent เธอก็ได้บอกว่าให้ออโรรานั้นไปตามหาปีกของเธอให้หน่อย ออโรราก็ยอมรับด้วยความยินดี หลังจาก Maleficent เดินไปไม่นานก็โดนโซ่ตรวนจากไหนก็ไม่รู้ลงมาทับร่างของ Maleficent เธอนั้นร้องโอดอวย แทบเจ็บเจียนตายเพราะว่าเป็นเหล็กอยู่แล้ว แล้วก็แสบทั้งตัว Maleficent ก็ได้บอกให้ออโรรารีบหนีไป แล้วก็ไปตามหาปีกให้เธอให้ได้ Maleficent ใช้แรงเฮือกสุดท้าย ให้ดีเอวอลแปลงร่างเป็นมังกร พลังของ Maleficent นั้นอลังการมากจนทำให้พวกทหารที่อยู่ตรงนั้น ตายกันหมดกระจุยกระจายจนเผาเผาผลาญหมดทุกอย่าง ในเวลาต่อมาก็ได้มีทหารหลาย ร้อยนายได้ถือโล่กันไฟเข้ามา แล้วก็จับมังกรดิเอวอลได้ และตอนนี้ Maleficent ก็ถูกล้อมแล้วนะครับ ก็ทำให้เธอนั้นลายตาเป็นอย่างมาก ในฝั่งของออร่าเธอก็ได้พบปีกแล้วนะครับ ออร่าเธอก็ได้ดันกล่องที่ขังปีกไว้พังลงมาทำให้ปีกที่ถูกขังนั้นถูกปลดพันธนาการออกมาได้ ตอนที่ Maleficent ได้เจอกับสเตฟานอีกครั้งหนึ่ง สเตฟานก็กำลังจะฆ่า Maleficent นะครับ แต่ปีก Maleficent นั้นกลับมาทันเวลาพอดี ทำให้ Maleficent นั้นมีพลังของนางฟ้ากลับคืนมา แล้วก็สามารถต่อกรกับพวกทหารสเตฟานได้อย่างตึงไม้ตึงมือได้อีกครั้งหนึ่ง เธอนั้นลากสเตฟานแล้วทะลุกำแพงอย่างสวยงาม แล้วเธอก็ปล่อยสเตฟานลงมาในยอดหอคอย แล้วเธอก็จัดการสเตฟานยับเยินเลยครับ เธอเกือบจะฆ่าสเตฟานแล้ว แต่เธอก็เปลี่ยนใจที่จะไม่ฆ่า แต่พอเธอหันไปสเตฟานก็จัดการ Maleficent อีกรอบหนึ่ง กระโดดฟัดเหวี่ยงกับ Maleficent จนตกลงไปทั้งคู่ แต่คนที่พลาดท่านั้นก็คือสเตฟานนั่นเอง สเตฟานนั้นตกลงไป แล้วเขาก็ดับคาที่ หลังจากจบเรื่องทุกอย่าง ออโรราก็ไม่อยากกลับไปปราสาทของตนอีกเลย และคำสาปที่ Maleficent สร้างก็ถูกทำลายหมดทุกอย่าง เมืองมัวนั้นก็ได้มีเจ้าหญิงองค์ใหม่ นั่นก็คือเจ้าหญิงออโรรา และทหารต้นไม้ในตอนแรกก็ได้มามอบมงกุฎให้ แถมมีเจ้าชายฟิลิปมาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย Maleficent กับดิเอวาก็มีความสุขเป็นอย่างมาก
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Santapearl ด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ